สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ แอชลีย์ โคลค่ะ ตำนานแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลนะคะ แล้วก็เชลซีได้แสดงความปลาบปลื้มที่พรีเมียร์ลีกเรียกให้เขาเป็นแข้งคนแรกค่ะ ที่จะได้เข้าไปอยู่ในหอเกียรติยศประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สาม สมัยตลอดช่วงเวลา สิบห้า ซีซั่นในทัพอาร์เซนอลกับเชลซีนะคะ โดยทำสถิติลงสนาม สามร้อยแปดสิบห้า นัด ยิงไป สิบห้า นะคะ แล้วก็แอสซิสต์ สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชุดไร้พ่ายปืนใหญ่ในฤดูกาล สองพันสาม และ สองพันสี่ อีกด้วยค่ะ พรีเมียร์ลีกเผย สิบห้า ตำนานนักเตะนะคะ พร้อมกับให้แฟนบอลโหวต สอง คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ เพื่อเข้าสู่หอเกียรติยศประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นำทัพมาโดยแกรี่เนวิลค่ะ ไมเคิลโอเว่น จอห์นเทอร์รี่ แล้วก็เอเดนอาซานะคะ ซึ่งพรีเมียร์ลีกค่ะ เขาได้เริ่มจัดหอเกียรติยศแก่เหล่าตำนานมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วเมื่อปีที่แล้วค่ะ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน แล้วก็อาร์แซน เวนเกอร์นะคะ สองกุนซือเนี่ยเขาก็ถูกเลือกร่วมกับโทนี่อดัมปีเตอร์เช็คนะคะ แล้วก็ลิโอเฟอร์ดินานด์นั่นเองค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะ มีสื่อตั้งข้อสังเกตเป็นอีกครั้งว่าทำไมไลอันกิกตำนานของปีกชาวเวลส์นะคะ ผู้คว้าแชมป์ สิบสาม สมัยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เขาถึงถูกมองข้ามนะคะ และเกมนี้แฟนบอลทั่วโลกสามารถลงคะแนนโหวตได้ในเว็บทางการของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะคะ และเสียงมากสุด สอง อันดับแรกจะถูกประกาศชื่อให้เข้าสู่หอเกียรติยศในเดือนหน้านั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
วินิซิอุส จูเนียร์นะคะ ซูเปอร์สตาร์ของบราซิเลียนเรอัลมาดริดนะคะ หลั่งน้ำตาในงานแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ค่ะ แล้วก็ยอมรับว่าปัญหาเหยียดเชื้อชาติเนี่ยทำให้เขานะคะ โฟกัสให้กับการเล่นฟุตบอลน้อยลงค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าตัวได้ออกมายืนกรานแล้วนะคะว่าไม่มีความคิดที่จะย้ายหนีหรือลาจากลาลิก้านั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้ยินการเหยียดเชื้อชาติจากกองเชียร์คู่แข่งมาตลอด นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาค้าแข่งที่สเปนมาห้าปีที่แล้วค่ะ มารีน่า กานอฟสกายานะคะ มือขวาของโรมัน อับราโมวิช อดีตเจ้าของสโมสรเชลซี ตกอยู่ในข่ายต้องสงสัยรู้เห็นเป็นใจในหลายๆดีลลับของสโมสรค่ะ ภายหลังที่อยู่ในกระบวนการสืบสวนหาข้อละเมิดกฎทางการเงินจากพรีเมียร์ลีกนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีเดอะการ์เดียนนะคะ เขาก็ได้รายงานถึงเอกสารลับจากประเทศไซปรัสที่รั่วออกมานะคะ ซึ่งได้ระบุถึงเส้นทางการเงินจำนวนหลายล้านปอนด์จากบริษัทยานพาหนะแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ได้รับการลงทุนจากเศรษฐีน้ำมันชาวรัสเซียค่ะ เอกสารดังกล่าวเนี่ยได้แสดงให้เห็นว่ากานอฟสกายานะคะ เขารับรู้ถึงเส้นทางการเงินบางส่วนค่ะ ทำให้เกิดคำถามว่าเธอเนี่ยอาจจะได้รับเงินพิเศษจากอับราโมวิชสำหรับงานของเธอที่สโมสรนอกเหนือจากเงินเดือนที่เชลซีหรือเปล่าค่ะ และข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ อังกฤษค่ะได้ประกาศแต่งตั้งเดแคลน ไรซ์เป็นกัปตันทีม ในเกมกระชับมิตรพบเบลเยียมที่แวมบลีย์นะคะในวันอังคารนี้ค่ะ หลังจากที่แฮร์รี่เคนนะคะ ต้องถอนตัวออกไปเพราะว่าปัญหาบาดเจ็บนั่นเองค่ะ ซึ่งกาเร็ธ เซาเกตออกมายืนยันว่ากัปตันทีมอย่างเคนนะคะเขาอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมที่จะลงสนามในเกมแพ้บราซิล หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งไคลวอลเกอร์นะคะ ก็เลยได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่แทน ในนัดที่จะเจอแซมบ้าก่อนที่เขาจะบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบ นะคะ ดังนั้นค่ะในเกมที่จะพบเบลเยียมนะคะเซาเกตเขาจะต้องหากัปตันทีมคนใหม่ค่ะ โดยเขามอบความไว้วางใจให้กับเดแคลน ไรซ์นะคะ ได้ทำหน้าที่แทนนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีกับเกียรติที่ตัวเองกำลังจะได้รับค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ